สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ มาพบกับช่อง tasoundrevo นะครับ วันนี้เราจะมาดู isuzu TFR 2.2 Dragon Max นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไฮไลท์ของงานนะครับ สังเกตได้ง่ายครับ จะมีไฟด้านหลังนะครับ เนี่ยท้ายก็ยังเป็นแบบเนี่ยความ เนี่ย อนุรักษ์อยู่นะครับ โอ้เปิดยากเหมือนกันด้วย ไม่เปิดหรอกขี้เกียจเปิดแล้วนะ ครับ เนี่ยฮะความแต่งมาก็เนี่ยแต่งมาดูครับ ด้านล่างเนี่ยโชคเนี่ยตัวนี้ถ้ามันไม่บางเนี่ยท่อมันจะดีมากเลย มันบางไปหน่อยนะฮะ เนี่ยบางไปหน่อย นะครับ ชุดนี้ก็คือเขาไม่ให้เข้าไปดูข้างในนะครับ ตัวนี้ก็จะแต่งยางมาใส่แม็กใหม่ นะครับ ใส่ยางโยโกฮาม่านี่ขอบ 17 ยางขอบเตี้ยๆนะครับ แต่งซิ่งนะครับ แต่งซิ่งไม่มีบังโคลนนะรุ่นนี้ไม่มีบังโคลน ข้างในภายในผมว่ามันก็ยังยึดของเดิมๆอยู่นะครับ ไหนดูข้างในสิอู้เบาะแคปนะ แต่มันแปลงจนกระทั่งว่า คือมันแปลงใส่เอาของที่เป็น 2.2 ของชุดนั้นมาใส่ชุดนี้นะครับ นี่ไง ช่องแอร์ก็เปลี่ยนใหม่นะ มองไม่เห็นนั้นมันสะท้อนจอนิดหนึ่งช่องแอร์มันจะมีอยู่ทั้งหมด 1 2 3 4 นะครับ สิ่งที่มันจะขัดหูขัดตา นะครับ นี่กระจก มองข้าง ขัดเถิบมาหน่อยก็ได้มั้งเอามาอยู่ประมาณนี้ นะครับ แต่ก็คงจะ คงความเอกลักษณ์ความของเดิมๆนั่นแหละ นะครับ จอก็จะเป็นแบบจากนอนเป็นแนวตั้งนะครับ เห็นนะทุกคนเห็นนะ ครับ ด้านหน้า ภายในนะครับนะ สิ่งหนึ่งที่ ปรับก็คือมีพวงมาลัย มี อะไรบ้าง นอกนั้นก็เหมือนเดิมอะคล้ายๆของเดิม กระบะก็จะประมาณนี้ นะครับ อันนี้ก็จะมีการปรับจูนนะครับ ของเดิม 166 163 แรงม้าอยู่ที่ 400 นิวตันเมตร พออันนี้ก็ไปปรับจูนโดยการติดกล่อง นะครับ ใส่กล่อง ECU นะครับ นี่ ด้านในก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เนี่ยดูนะครับหน้าปัดเรือนไม้ก็จะเป็นแบบดิจิตอล
ไม่ได้ลุงชาย
เปิดไม่ได้ลูกเปิดไม่ได้
มา
เปิดไม่ได้ไม่มีใครดูได้สักคน ไม่มีใครเข้าได้สักคนหรอกครับ อยากเข้าอยู่อยากดูอยู่เหมือนกัน เราก็อยากดู
มันก็โฉมเดิมอะนะ
ใช่ครับ มันเหมือนเดิมเนาะลุงว่าไหมมันเหมือนเดิมหมด
แต่มันเปลี่ยน body เดิม
ก็
body เดิม
body เดิม ผมว่า body เดิมนะ
ไม่มันคือของอีซูเลยหรือว่าของใช้ลุงตัดต่อเลย
ไม่ของ isuzu นะผมว่า มันแบบ
ไอตัวเนี้ยมัน Dragon Eye
Dragon Eye ใช่ เอามาปรับหน่อยเนาะ
SLX 2002
อ่าฮะ
จะตีโป่งใหม่ ให้มันเหลี่ยมหน่อยนึงปกติมันไม่มีเหลี่ยมนะ
ไม่มีเหลี่ยมไม่มีสันไม่มีเหลี่ยมเลยเรียบๆฮะใช่ไหม เออมีสันมีเหลี่ยมไอ้กระจกเนี่ยผมสงสัยมันอยู่ตรงนี้หรืออยู่ตรงนี้
จบอยู่ตรงนี้
เออแล้วทำไมเข้ามาทำไมใกล้จัง
วันนี้รุ่นนี้มีหูช้างแล้วไง
ผมจำไม่ได้ครับต้องถามคนมีใช่ไหม
ของเดิมมีของผมมี
อ๋อมีใช่ไหม ลุงเอาไป
หูช้างเนี่ย
อืม พวงมาลัยก็เปลี่ยนนะลุงเบาะเปลี่ยนพวงมาลัยเปลี่ยนคอนโซลกลางเปลี่ยน เบรกมือมันต้องดึงอย่างนี้ดิใช่ไหมดึงอย่างนี้เออ
เบรก อันนี้มันใช้ยก
มันไม่ใช่อันนี้มันยังใช้ยกมันไปแปลง body มา
มันย้อนยุคแล้วมั้ง
เออผมมาโตต้าเดี๋ยวมันก็ทำ <laughs> เชื่อผม
เดี๋ยวมันก็ย้อนยุคเพราะมันหมดฤทธิ์แล้วไง
เนี่ยมันก็เนี่ยมันสุดแล้วเนี่ยมันจะไปออกแบบยังไงมันก็เอารุ่นนี้มา ผมถามลุงก่อนถ้าลุง สมมติว่ารุ่นนี้มันขายลุงจะซื้อไหม
ไม่เอาใหม่ไป
<laughs> ไม่
ผมก็มีเนี่ยคัน
เชื่อไหมลุงหาซื้อสภาพดีๆไม่มีแล้วหายากมากไม่ค่อยได้
มันหมดแล้วนะ
เออครับมันหมดแล้ว
เปลี่ยน
ไฟเปลี่ยนนี่ด้านหน้าก็เปลี่ยน มันไม่มีอินเตอร์ไม่ใช่เหรอแต่ก่อนมันไม่มีอินเตอร์นี่อินเตอร์มันใส่นะอินเตอร์ใหญ่ อินเตอร์ตัวใหญ่ ใหญ่กว่าของ standard ที่เห็น 2.2 เดิมอ่ะอันนี้ไม่แต่งใหม่ อันนี้ก็ใส่นี่โลโก้ยังเป็นโลโก้เดิมนะลุงนะโลโก้ ไฟก็เปลี่ยนใหม่ไฟเลี้ยวเปลี่ยนใหม่หมดเลย สวยดีผมชอบ
มันคลาสสิกอะนะ
คลาสสิกเออยังทำให้นึกถึงได้เลยอ่ะ เนี่ยดูดิเอาแค่ก้านพวงมาลัยเอาแค่ก้านปัดน้ำฝนก็พอแล้ว
แต่มันของเดิมมันเครื่องมันดังไม่ได้ขายแล้วมั้งผมว่ามันคงไม่มีขายแล้ว
ไม่มีไม่เขาบอกว่ามีคันเดียวในโลกไง <laughs> เสียดายตรงที่ว่าทำไมไม่ขายเนาะ
โอ้ เอารถเก่าเราไปทำแบบนี้มันก็ไม่ได้
อะไรนะ
เอารถ
อะไรนะใครมีสีอะไรนะพี่สีอะไรนะ
สีแดง
สีแดงผมมีเหรอ ผมไม่มี หาจนได้แหม
เกงในที่ซวยเลยนะ
<laughs> ขนาดนั้นเลย
ไม่ได้ฟังเลย
มีสีเงินสีแดงในตัว
อันนี้ไงสีแดง
ไม่ทันพี่ไม่ได้ฟัง
หมดแล้ว
สีเงินสีแดงในตัว
เออเนาะ
นั่นไงนาฬิกาเนาะเนี่ยสีแดง
ไม่ได้ฟังดูรถอยู่
ผมว่าบูธเนี้ยมันน่าดูเพราะเนี้ย <laughs> ไอ้ตัวเนี้ยเออมันคลาสสิกนอกนั้นมันเดิมๆมันคือ 1.9 เดิมมาปรับแต่งเฉยๆเอาไม่เอาเพิ่มเหรอ
สีดำบ้างเนี่ยสีดำสีม่วงบ้างเนี่ย
<laughs> นี่เสื้อสีดำนี่ผมได้หมดเลยสีม่วงก็ได้ บิงโกสิ่งของ
เอาไปบอกก็แจกบอก
ฮะ อ๋อครับ
เตรียมตัวให้ดีเลยนะคะ บิงโกสิ่งของค่ะใครมีโทร